นี่ค่ะ ต้นไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ เรามาในป่าแล้วนะจ๊ะ นี่ป่าเยอรมันนะคะ จะมาหาเห็ดนะจ๊ะ จะได้ไหมเอ่ย จะได้ไหมเอ่ย โอ้โห เห็ดอะไรเนี่ยเยอะเลย นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เยอะเลยนะคะ นี่อีก โอ้โห กินได้ไหมเอ่ย เนาะ ปะ เราไปดูเห็ดผึ้งหวานกัน โอ้ย เห็ดอะไรเนี่ยเยอะเลย ต่างที่กินไม่ได้นะจ๊ะ นี่นี่นี่ เห็ดอะไรเอ่ย เต็มเลย นี่ดูป่านะจ๊ะ ป่าเยอรมันนะคะ โอ้ เห็ดเยอะนะ แต่ไม่กินไม่ได้นะจ๊ะ นี่ เราจะหาเห็ดผึ้งนะ จะได้เห็ดผึ้งเปล่าเนี่ย นี่ก็เห็ดกินไม่ได้ ขอนสนที่กินไม่ได้นะคะ นี่ นี่ โอ้ย ดูป่าเรา นี่ เจอแล้วหนึ่งดอก นี่นี่ มาโลนี่นะ โอ้โห แข็งด้วย โอ้ย เห็ดไอ้นี่ เห็ดผึ้งแม่มด อุ้ย ดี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  อร่อยนะเพื่อนๆ เนาะ นี่เห็ดผึ้งแม่มดนะจ๊ะ ฮะ โอ้ย ฝันถุง ฝันถุง ได้แล้วหนึ่ง นี่ โอ้โห เจออีกแล้ว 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 นี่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  นี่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  เห็ดผึ้งแม่มดนะจ๊ะ นี่อร่อยนะ เนาะ อร่อยนะคะ นี่เห็ดผึ้งแม่มดนะจ๊ะ โอ้ย โอ้ย ดีใจ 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 นี่ ได้แล้วนะ สองดอกเลยซะ อันนี้เบิ้ลนะ ดูอีก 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 มีไหม มีไหมอีก มีไหม มีไหม อุ้ย ตรงนี้น่าจะมีแล้วเนาะ มีเห็ดผึ้งแม่มดแล้วได้แล้ว อันนี้ห้ามกินกับไอ้นี่เนาะ แอลกอฮอล์นะ ห้ามกินเนาะ เราต้องกินไม่มีแอลกอฮอล์นะจ๊ะ โอ้ย ดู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  เห็ดผึ้งแม่มดประเดิมแล้วนะจ๊ะ สีเหลืองๆ มาดูสิ เห็ดอะไรจ๊ะ เห็ดอะไรจ๊ะ กินไม่ได้นะจ๊ะ ไม่กล้าเก็บนะจ๊ะ เห็ดนี่เขาเก็บกินกันนะเพื่อนๆที่มันมีขนน่ะ เนาะเขาเรียกชื่ออะไรไม่รู้นะ เนี่ย เขากินกันนะแต่ซาร่าไม่เอาเนาะ เนาะ นี่ป่าเยอรมันนะ เห็ดอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยเห็ดที่เราอยากได้ก็ไม่มี นะคะ ได้เห็ด ผึ้งแม่มดมา3 ดอกนะเพื่อนๆ โอ้ยให้เจออีกเถอะ อร่อยนะ กรุบกรุบ ต้องเอาไปต้มก่อนเนาะ เจอแล้วเจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้วค่ะ เฮงเฮงหมันหมานนะจ้า โอ้ยอันนี้ใหญ่เลย อันนี้ใหญ่เลยเพื่อนๆนี่ เห็ดผึ้งแม่มดนะ นี่ โอ้ยแข็งอยู่นะ แข็งอยู่นะคะแต่แก่แล้วเนาะ แก่แล้วนะ เอานะจ๊ะ นะคะ เอานะคะ อร่อยนะคะเนี่ย เนาะ มาเดี๋ยวซาร่าขอดูก่อน นี่จ้าอีกลูกอีกดอกหนึ่งเนาะ โอ้เห็ดผึ้งแม่มดนะป่านี้มีเห็ดผึ้งแม่มดเนาะ เนาะ มา กินได้อร่อยนะ ซาร่าเคยกินแล้วนะคะ ตัดเลย นี่ เอ้ย แล้วนี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งจ้า เก็บไปแล้วก็มองไปเนาะ เก็บไปแล้วเราก็มองไปเนาะ เอานะจ้าแข็งๆอยู่เลยค่ะ นี่นี่นี่ เห็ดผึ้งแม่มดอุ้ยนี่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 อีก2 ดอก นี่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  อีกดอกหนึ่งตูมอีกดอกหนึ่งบาน โอ้โหเก็บดอกตูมก่อนเอ้ยว้ายหัวหัก นี่ นี่ เก็บนี่นะคะ โอ้ยังแข็งอยู่นะเพื่อนๆเอานะคะ เอานะคะสเปิร์มเดี๋ยวเราไปนั่นที่บ้านเนาะ นี่ นี่ เอาละ เราได้หลายดอกแล้วนะ อือฮึ ไปดูต่อ นี่เจออีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะเห็ดผึ้งเนยนะจ๊ะ ตรงนู้นอีก โอ้โห มาเก็บก่อน เก็บเห็ดผึ้งเนยกันนะ นี่ได้อีก2 ดอกแล้วนะคะนี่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 โอ้โหเห็ดแม่มดเนาะ เห็ดผึ้งแม่มดนะจ๊ะ อร่อยอร่อยนะ ตัดเลย นี่ โอ้โห เนี่ยเขากรอบดีนะเพื่อนๆ เนาะ นี่ เก็บซะ นี่อีก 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 โอ้ แก่ เนี่ย เนี่ยล่ะ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ อันเนี้ย โอ้ย ได้อยู่ นี่ ได้อยู่นะจ๊ะ นี่ เขาจะออกสีนะ แต่ก็ไม่เป็นไร อร่อยนะ นี่ อร่อยนะคะ นี่ นี่ โอ้ย ไม่เอาดีกว่า ไป ไป ดูต่อ ดูต่อจ้า ดูต่อจ้า มีไหมเอ่ย ถ้าเกิดมันจะมีช่วงไหนมันก็จะมีตรงนั้นนะ เป็นเพื่อนกันเนาะ เจอดอกหนึ่งก็จะเจออีกดอกหนึ่งนะจ๊ะ ต้องตาดีๆ นะเพื่อนๆ เพราะว่าใบไม้มันเหมือนกันมาก สีเห็ด เนาะ สีเห็ดจะเหมือนกันมากเลย มาดูริมนี้มั่งสิ มีไหมเอ่ย มีไหม ได้เห็ดผึ้งเนยกับเห็ดแม่มดเนาะ ดูซิ อันนี้คืออะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะจ๊ะ นี่เห็ดหนังไก่นะคะ แต่มันแก่แล้วเนาะ ดูสิ เห็ดหนังไก่นะคะ นี่ ไม่เอานะ เพราะมันแก่แล้ว ดอกไม่สวยเนาะ มีอีกไหมเอ่ย มีอีกไหมเอ่ย เห็ดแม่มด เห็ดผึ้งแม่มดก็ได้ เราเอาหมดนะ เหงื่อเข้าตา ใส่แว่น มัวหมดเลย ไปหากันต่อเพื่อนๆ นี่ก็เห็ดขอนสนนะ แต่เราไม่เก็บนะคะ อันนี้คู่เหมือนขอนสนที่กินได้นะจ๊ะ เนาะ ไป เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน ดูสิ เจอไหมป๊า โอ้ย เดินไปนู่นแล้ว เมียยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เจอแล้วจ้า เห็ดผึ้งหวาน อุ้ย แต่เขาแก่ แต่ก็ไม่เป็นไร เราจะเอานะคะ เฮ้ย โอ้ย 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 ดีใจ ดีใจ แก่ก็เอานะจ๊ะ เนาะ นี่ ไม่มีไอ้นี่ด้วย ไม่มีนี่ด้วย นี่ นี่เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ โอ้โห ดีใจมากๆ แต่ชุ่มน้ำจัง มาดูกันอีก ปะปะปะ เราเจอแล้วนะ อันนี้อะไร ใช่ไหม โอ้ย อ๋อ ไม่เอา โอ้ย ลื่น อันนี้ล่ะ อะไรเอ่ย ไม่ใช่ ลื่นนะ ลื่นลื่น โอ้ย อีกสักดอกไม่ได้เหรอ ฮะ ฮะ นี่ค่ะ ถึงบ้านแล้วจ้า นี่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  ได้เห็ดผึ้งหวานมาดอกนึงนะ เขาแก่แล้วนะเพื่อนๆ ดูสิ แต่ก็เอานะ เนาะ เราเอาไว้ทอดนะจ๊ะ นี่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  ยังแข็งโป๊กอยู่เลยเนาะ ไม่มีหนอนด้วย อันนี้เห็ดผึ้งแม่มดนะ เขาจะออกสีอย่างนี้เลยนะ นี่นี่นี่ อร่อยนะเพื่อนๆ กินตอนที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะ อย่ากินคู่กับแอลกอฮอล์นะคะ นี่เห็ดผึ้งเนยจ้า ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ โอ้ย ได้มา โอ้ย สุดๆ เนาะ โอเค ซาร่าเยอรมันชาแนลนะ ขอฝากทีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายค่ะ